เดี๋ยวไปซ่อมชุดก่อนเดี๋ยวมา
สวัสดีครับ
เขาตัดออกเพราะมาโดนตัวเขาไง นี่นี่นี่ตัดตรงนี้ออก เพราะว่าเพชรมันหลุดเห็นไหมนี่ จะทำให้ กาวติดก็โดนตัวเขาว่าเพชรเพชรในหลุมเนี่ยมันหลุด อ่าดูดูเพชรในหลุมนี่มันหลุดเห็นไหมเนี่ยหนึ่งเม็ดไอ้แหลมๆก็เลยทิ่มเขาไง เดี๋ยวซ่อมให้ อ่า โอเคไหมคะ ค่ะ พอชุดทั้งวงชุดนั้น ซ่อมสดเลยค่ะ เอาไปไปอยู่เต็นท์บอส
ยังไงก็คือเก่าอยู่เนาะว่าเราก็เฒ่าเพราะอย่างเนาะ
อำเภออำเภอนี้อำเภออำเภออย่างกระเปา
ครับ
อันนี้อำเภอ
อำเภออุทุมพรครับ
อุทุมพรเนาะ
บ้านทุ่งชัย
บ้านทุ่งชัย ทุ่งไส้หรือทุ่งสง
ใช่ครับ
ชัยทุ่งชัย
ชัยชัยตำบลทุ่งชัย
ทุ่งชัยนะคะ
ชัย
อ๋อไลฟ์สดว่ะ
อันท้ายคลิปครับ
อ๋อสวัสดีค่ะแฟนคลับของน้องเปาโล
ครับ อั่งเปาครับ
โออังเปา
<laughs> ล่าสุดพี่อ้อแล้วเปลี่ยนเสื้อให้เป็นเปาโลแล้วครับ
อ่าเป็นเปาโลแล้ว
แม่น เปาครับ
น้องอั่งเปานะคะเห็นรถน้องจอดอยู่ข้างนอกอยู่
อั่งเปาลำเพลิน Official
เออน้องอั่งเปาลำเพลิน วันนี้เรามา ร่วมงานกันนะคะน้องเขาก็อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่เริ่มเลย
ครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บอสโจมาเลยครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะวันนี้ก็
แมนครับ
คนเก่าคนแก่แล้ววัน
คนเก่าแก่แล้ว
อบอุ่นมากเลยนะคะ
อุ่นไหม
อบอุ่นมากเลยน้องๆ
ถ้าเข้าหลังเวทีเห็นศิลปินทุกคนให้การ ต้อนรับอย่างดี
จ้าต้องบอก
ตื่นอันตกใจป่ะครับ เห็นกล้องหลายสิครับ
กะตื่นแน่อยู่
ผมว่าชินแล้วแหละ
ก็เป็นดอกเฮ็ดกับสิเก็บก่อนโมเด้ ก็คือแบบโซเชียลเนาะเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเขาเรียกยูทูบเบอร์
ครับ แมนครับ
ก็น่ารักเนาะอบอุ่นดีนะคะพอมาอยู่หลังเวทีแล้วแบบเห็นน้องๆเพิ่นนะคะมีแต่แบบว่าสามัคคีปองดองกันเพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของไผของมันเนาะ
แมนครับ
ก็อบอุ่นนะคะมีความ สุขแทนนะคะ ก็ดีใจนะคะ ทุกคนก็ฝาก YouTube ของน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่ดอกอ้อทุ่งทองนะคะ
ติดตามตลอดไปครับ
ตามตลอด
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มี
โดนโดนจะมีศิลปินดังมาขึ้นเวทีเฮาเด้
ตามตลอดแมนครับ
จ้า
มีมีมีอัลบั้มใหม่หรือยังครับเดี๋ยวนี้มีอัลบั้มใหม่หรือยัง
เพลงใหม่ก็เดี๋ยวจะใส่เสียงวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยค่ะ
ซิงเกิลใหม่ อ๋อ
ยี่สิบเก้าเนี้ย ก็น่าจะไม่น่าจะเกินปีหน้าเนาะ
อยากรู้อยากรู้เหลือเกินชื่อชื่อ ชื่อซิงเกิล
อุบอิบไปก่อน
พี่ไว้ก่อนเรื่อง
อ๋อ
อุบอิบไปก่อน
เอาไว้รุ่นไว้พี่น้อง เอฟ ซีแฟนคลับติดตาม
ถ้าถ้าบอกก่อนเดี๋ยวมันสิบ่เซอร์ไพรส์ต้องติดตามต้องติดตาม
มันจะไม่เซอร์ไพรส์ โอเค
ติดตามนะคะ
น่ารักที่เก่าพี่น้องพี่น้อง
เชียร์ครับเชียร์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 ขอให้ปล่อยออกมาเชียร์
น่ารักคือเก่า
อ่า
เชียร์เหมือนเดิม ครับฝากมายังช่องบอสโจก็โอเคเลย
ใช่ใช่
ช่วยได้
แล้วแล้วเอ่อน้องๆขึ้นเวทีกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
แมนครับเหลือแต่เหลือแต่ช่วงล่ำครับ
เหลือขาล่ำ
ช่วงล่ำครับ ช่วงล่ำก็เป็นตั้งไปแต่งหน้าเพิ่มอีกแต่อันนี้สิออกไปแพ้บุญครับ ออกไปแพ้บุญ
อันนี้คือสอดแจ้งแล้วเหรอคะ
สอดแจ้งครับหกโมงหกโมงครึ่ง
แล้วมูจะออกไปนอนตอนใดเนี่ย
มันไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกเบิดขึ้นไหมครับมันแบบว่าฉากว่างเขาก็งีบนะครับมันไม่ได้ออกเบิดขึ้นนะครับ
อ๋อหลับหลับตื่นตื่นอ่ะ
แม่นครับ
สลับซับเปลี่ยนฉากกันกับพักย้ำบ่ได้ขึ้นฉาก
สับเปลี่ยนกัน ฉากหนึ่งกันฉากหนึ่งก็โดนเกือบชั่วโมงครับกับมีเวลานอนหลาย
อ๋อเราเสียงบ่แหบว่ะ
ก็แหบอยู่ครับเสียงไหลอยู่ครับ
แอบและไหลไปด้วยกัน
ไหลน้ำ นี่กับว่ามีเสียงมันก็เสียงคล้องเนี่ย
เออ แต่ก็อาชีพเราเนาะ
ครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ร้องผู้เดียวบางทีก็ร้องสองคนเพราะมันศิลปินมันหลาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ช่องอะไรคะ
ปิยพรลำเพลิน Official
เรียพอลำ
อ๋อปิยพร
เชี่ยว
ครับ
ของสาวน้อยลงหน้าเดี๋ยวรับเพื่อนเชี่ยว
ลงท้ายโดยลำเพลิน Official ครับ
แล้วถามท่านนี้ผมอีกจำได้หรือยัง
อันนี้เหรอช่องพ่อหลอดจ้ะ พ่อหลอดล่ำเพิ่ม Official
สองสาวหน่อยกับสิลงท้ายโดยลำเพลิน Official ครับ ก็เหมือนแกมมี่โกลำก็ก็เหมือนแกมมี่โก Official
อย่า อย่าตอนระเบิดอีกคนนะยังพี่โกระเบิดพี่เชี่ยว
ก็เหมือนก็เหมือนแกมมี่โก Official นั่นแหละ
ค่ะ ดีใจได้มาเดินมาร่วมกันเนาะ
ครับ
อย่าลืมมาเชียร์พี่ดอกอ้อเด้อ
แต่ว่าแกมมี่
โอ้
แกมมี่กับมาหลายคนละเวียงเวียงมาดูตี
เปิดไฟแล้ว
แมนบอก
มาดูเต่ามาดู
โอ้
แต่พี่ดอกอ้อยังไม่เคยมาครั้งแรก
ใช่
ใช่แมนแมนแมน
เที่ยวหน้าเอาการตองมานำได้นะครับ
เนาะคู่กันเนาะ
แมนครับ
แล้วเจ้าก็เป็นซอสสินชัยแมันบ่
แมน
สามสามพอดีเนี่ย
สอนสินชัย สอนสินชัยแล้วไปอยู่ไหน้องคำแล้ว
หัวเกาหัวเกา
เออ ตะเก้านี่เพิ่นต้องขายงานคู่กันเด้
เออแมนแมนแมน
ดอกอ้อก้านตองแล้วก็สอนสินชัย
ต่อมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
แมนครับ
แล้วพรุ่งนี้ไปเล่นไหนกันคะ
มืออื่นอยู่โคราชครับโคราชแล้วก็ลงกรุงเทพแล้วก็ทั่วทางเหนือครับทางนครสวรรค์ทางพุ่นละครับ
ปาด
เพชรบูรณ์ไปพุ่นละครับ
เหนื่อยเนาะ
บ่มีมือหยุดเลยครับ ไม่มีแม้แต่วันเดียว
ดีแล้ว
ยาวเลยครับแมนครับ
มีงานเหตุดีกว่าบ่มีงานเหตุเนาะ
แมนครับ ลากจนฮอดเดือนกรกฎาครับ ปีหน้าเลยครับ
พี่น้องมาฟังเสียงสดๆนะพี่น้องเด้อนะคะดอกอ้อ Official นะคะพี่น้อง
ถึงเดือนไหน
กรกฎาครับ มีนาครับ
กรกฎาถึงมิถุนา
น้ำขึ้นต้องรีบตักครับ
อีกสองเพลงนี่แม่นบ่
อันนี้ปะอันนี้เพลงอย่างครับ
เล็กหน่อย
อ๋อดาวลุง
เออดาวรุ่งสองเพลง
สามเด้ไม่สามคน
สามบอก
มานาต้นน้ำแล้วก็ลูโล
เดี๋ยวออจะเตรียมโตขึ้นแล้วแม่น
จ้าจ้า
ครับแมนครับ
บอกโอเคจ้าเดี๋ยวพอกันหนาหานเด้อ
จ้า
แมนครับ
พี่ดอกอ้อนะคะ
อ๋อพี่อ่อนแล้วตอนเด็กหน่อยนี่บอก
แม่นแม่นแม่น
วันนี้ปั๊บเปียสคริปต์ วันนี้ป๊อปก็จะเอาเอ่อ บาทไปแพร่บุญนะครับพี่น้องวันนี้ มีมีแพร่บุญนะครับ นี่มีงานแผ่บุญนะครับ วันนี้หน้าเวทีนะครับวันนี้ก็ดีใจหลายแล้วครับ พี่ดอกอ้อมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่พี่เขามาเยือนที่ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะได้ฝากพี่น้องฝากขอไปไว้ในกลุ่มปิดนะครับ เด้อ ตอนนี้ดาวรุ่นกำลังออกนะฮะ